Kick.
สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel ขออภัยนะครับที่ยกมือข้างเดียวนะครับ เพราะว่าอีกมือหนึ่งถือกล้องอยู่ครับ วันนี้ก็2 สัปดาห์แล้วครับ2 สัปดาห์แล้วที่จ๊ะเอ๋ปลูกมะขามเทศนะครับ พันธุ์สีชมพูนะครับ ตอนนี้รากออกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ใบนะครับใบเนี่ย เดี๋ยวครับเห็นไหมข้างหลังผมนะครับ นั่นแหละครับผมภูมิใจมากเลยนะครับ2 สัปดาห์แล้วนะครับ ใบเต็มต้นเลยนะครับ แล้วก็ออกรากนะครับ ชัดเจน เพราะว่าถุงที่ผมใส่นะครับ ไม่ใช่ถุงดำนะครับ ถุงดำ เป็นถุงที่ใช้แบบนี่แหละครับ ที่เหลือใช้นะครับ เป็นถุงใสๆแล้วก็เลยมองเห็นรากที่เขาออกมา แล้วก็ใบที่เขาออกมาด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณครูแดงมากๆเลยนะครับ ที่ให้กิ่งพันธุ์มะขามเทศนะครับ พันธุ์ดีนะครับ สีชมพูมาให้จ๊ะเอ๋ Channel ปลูกนะครับ ผมไปดูกันเลยครับ เริ่มจากนี่นะครับ รากนะครับที่เห็นนะครับนี่ครับ รากสีขาวๆที่ออกมาจากถุงเลยนะครับ เพื่อนๆ นะครับ รากออกมาครับ เพราะว่าถุงเป็นสีใสๆนะครับ ไม่ได้ใช้ถุงดำครับ ดูใบสิครับ ใบงามมากนะครับ ดูครับ ก็จะได้เป็นแนวความคิดเดียวกับ ครูแดงเลยนะครับ ที่ไร่ผักหวานครูแดงนะครับ ก็คือเจ๊เอจะนำมาเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็มา เล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ ว่าปลูกแบบปลอดสารด้วยนะครับ แล้วก็ ขยายพันธุ์นะครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ โดยที่เรานะครับขยายพันธุ์เองนะครับ นี่ครับ ในไร่ในสวนเรานะครับ เราก็จะประหยัดต้นทุนด้วยนะครับ เริ่มจาก4ต้นนี้นะครับเจ๊เอก็จะ ขยายพันธุ์นะครับ ปลูกแล้วก็ทำการขยายพันธุ์จะตอนแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับ ให้เต็ม1ไร่นะครับ พื้นที่ว่างหลังบ้านนะครับ ก็มาลุ้นกับเจ๊เอด้วยนะครับ ว่าจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ดูรากครับ นี่อ่ะโอ้โหรากขาวเลยนะครับ รากขาวเลยนะครับ หลายๆคนนะครับ เวลาเลือกกิ่งพันธุ์ที่จะตอน จะใช้กิ่งแก่ดีหรือว่ากิ่งอ่อนดีนะครับ แต่ว่าดีหมดนะครับผม แต่ว่าผลตอบรับนะครับ มันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเราเลือกกิ่งพันธุ์ที่เป็นกิ่งใหญ่ ๆ นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต้น ลำต้นนะครับ การเจริญของ ใบนะครับ ยอดอ่อน จะช้า กว่ากิ่งเล็กครับผม นี่สัปดาห์ที่2แล้ว ลักษณะการ แตกยอดแตกใบใหม่เนี่ยจะ ช้ากว่ากิ่งเล็กนะครับผมเพราะว่ากิ่งเล็กเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับจำได้ไหมครับนี่ครับ แต่ขนาดนี้นะครับผม แต่ขนาดนี้ เดี๋ยวไปดูกิ่งเล็กกันนะครับ ไปดูกิ่งเล็กกันว่า แตกไปถึงไหนแล้วนะครับผมแตกไปถึงไหนแล้วในสัปดาห์ที่2นะครับแต่ว่านี่เป็นกิ่งใหญ่นะครับสัปดาห์ที่2ก็จะแตกช้ากว่าแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่เป็นกิ่งเล็กนะครับผมกิ่งประมาณนิ้วก้อยครับผม แต่ว่ากิ่งเมื่อกี้ก็ประมาณ2นิ้วครับ2นิ้ว3นิ้วนะครับกิ่งใหญ่ นี่ครับ ดูการแตกครับ แตกเร็วนะครับ เมื่อ ได้1สัปดาห์นะครับ จะเหมือนกิ่งใหญ่เมื่อกี้เลยนะครับเพิ่งแตกยอดอ่อนๆนะครับแต่นี่เขาขึ้นสัปดาห์ที่2นะครับใบเขาเริ่มนะ เริ่มเขียวงามนะครับ เขียวงาม นี่เป็นข้อดีนะครับข้อดีของกิ่งพันธุ์แบบเล็กๆนะครับ นี่คือข้อดีของกิ่งพันธุ์เล็กๆก็คือทำให้ แตกยอดแล้วก็แตกใบได้เร็วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ประมาณนิ้วโป้งมือนะครับต้นนี้ ก็แตกยอดแตกใบได้เร็วครับ มาดูกิ่งใหญ่ครับนี่กิ่งใหญ่ ประมาณ2นิ้วแล้วครับ ใหญ่ประมาณ2นิ้ว นะครับ ก็เพิ่งแตกยอดอ่อนๆ ในสัปดาห์ที่2ช่วงนี้ก็จะให้น้ำนะครับการให้น้ำก็คือเจ๊เอ๋จะให้แค่ช่วงเช้านะครับจะไม่เช้าเย็นนะครับไม่งั้นรากเน่าแน่เลยนะครับ รากจะเน่านะครับถ้าให้เช้าให้เย็นนะครับเราก็เลย ให้แค่เช้านะครับเพราะว่าช่วงเช้าอากาศจะนะครับจะดีนะครับแล้วก็มีความชื้นเหมาะที่กับจะรดน้ำต้นไม้นะครับ ให้แค่เช้าทีเดียวนะครับ ขออภัยอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับอาจจะเป็นเสียง ถ้วยถังกระมังหม้อนะคุณแม่กำลังล้างชามล้างจานล้างถาดอยู่นะครับ แล้วก็มีเสียงธรรมชาติเป็นเสียงนกเขานะครับเพื่อนๆ นี่ครับก็ได้เป็นแนวความคิดนะครับแล้วก็ นี่ครับทฤษฎีพอเพียงนะครับ ของในหลวงของเรานะครับแล้วก็ได้เป็นแนวทางนะครับมาจาก ครูแดงของเรานะครับ ตำบลน้ำสุดอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ ครูแดงอยากจะให้มาหลายต้นอยู่ครับแต่ว่าเจ๊เอก็ครับผมเอามาแค่4ต้น พอดีวันนั้นแว้นมอเตอร์ไซค์ไปครับขายของนะครับ ขายแหนมซิ่งนะครับเจ๊เอแหนมซิ่งก็เลยมีโอกาสได้ มาปลูกใน4ต้นนี้ก็ดีใจแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยๆขยายไปครับ เมื่อเวลาเราตอนกิ่งนะครับ เรา ได้รากแล้วนะครับ ที่ออกมาจากกิ่งตอนของเรานะครับ เราก็จะทำการใส่ถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไว้ในร่มไม้นะครับเพื่อนๆนี่จะเอ๋ไว้ ร่มนะครับ ของขนุน เนี่ยร่มของขนุนนะครับ ที่บ้านปลูกขนุนด้วยนะครับ ปลอดสารลูกใหญ่มากเลยครับ เพื่อที่จะให้เขานะครับ ได้รับแสงแดดในปริมาณที่พอเหมาะนะครับรับช่วงเช้านิดนึงตอนช่วงเย็นนิดนึงนะครับ ตอนนี้แสงแดดตอนเย็นก็กำลังเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มบ่ายๆแล้วที่จะเอมาทำคลิปนะครับ เพราะว่ารากเขายังอ่อนอยู่นะครับ ยังไม่เหมาะที่จะไป พบกับแสงแดดที่มันจ้านะครับ เราต้องเอาไว้ในร่มก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำหลังคาทำร่มอะไรก็นี่นะครับ ง่ายๆครับ ไว้ร่มไม้แบบนี้เลยนะครับ ขนุนลูกใหญ่มากครับ ปลอดสารด้วยนะครับ มี นี่ครับ ฮอร์โมนนะครับ เขาเรียกว่าจุลินทรีย์นะสีแดงๆอันนี้ต้องตากแดดไว้นะเพื่อนๆ อันนี้ลูกชายเจ๊เอ๋ทำไว้ครับน่ารักมากเลยลูกชาย ทำจุลินทรีย์ไว้นะครับรดต้นไม้นะครับ มี3ลูกนะครับ แล้วก็ตัดได้แล้วลูกหนึ่งนะครับ มากินขนุนนะครับ อีกคืนหนึ่งน่าจะได้สุกแล้วครับ ลูกนี้นะครับ ก็ได้ความรู้บ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ หรือท่านใดมี สาระนะครับสำคัญดีๆ ที่ว่าแนะนำเจเอได้เกี่ยวกับการปลูกมะขามเทศสีชมพูก็ ใต้คลิปด้านล่างนะครับ แสดงความคิดเห็นนะครับ แนะนำมานะครับ ก็อาจจะแชร์ประสบการณ์ดีๆมาให้กันเนาะแบ่งปันกันนะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ รักเจเอน้อยๆขอให้รักนานๆนะครับสโลแกนนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมใจของแฟน ของเจเอทุกคนเลยนะครับผมแฟนคลับ FC นะครับพี่น้องนะครับที่รักทุกคนนะครับ ก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ก็ฝากด้วยนะครับ พิจารณานะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Kick.